สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pinyada Pudkhan ชื่อเล่นชื่อว่าไบรท์ ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนรังสีวิทยา ในสายการเรียนอังกฤษธุรกิจค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำตัวเองให้ทุกท่านได้รู้จักกับตัวดิฉันคร่าวๆค่ะ ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบเต้นมากค่ะ เป็นคนที่ชอบวงไอดอล เคป๊อป ด้วย ดิฉันเนี่ยเริ่มสนใจการเต้นแล้วก็เริ่มฝึกเต้นตั้งแต่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เลยค่ะ กิจกรรมที่ดิฉันเคยทำก็มีหลายอย่างค่ะ เป็นการแสดงโชว์เต้น การแข่งเต้นที่คุณครูแนะนำมาซะส่วนใหญ่ค่ะ หรือว่าจะเป็นงานการแสดงวันสุนทรภู่ หรือว่าการแสดงที่เป็นงานของระดับจังหวัดอย่างเช่นงานกบซูเปอร์จูเนียร์ค่ะ ไปแข่งตามงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีน หรือว่าจะเป็นการแข่งแบบว่าแข่งเต้นที่มหาวิทยาลัยต่างๆ เปิดจัดแข่งขันขึ้นค่ะ แต่ตัวดิฉันเนี่ยได้รับคำติชมมามากมาย แล้วก็นำมาปรับปรุงให้เข้ากับตัวดิฉันให้มากที่สุดค่ะ รวมถึงตัวฉันเนี่ยก็เป็นตัวแทนเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนด้วยนะคะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะดุริยางคศาสตร์ วิชาเอกการจัดการและพัฒนาไอดอลและอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็มาจากการที่ว่าดิฉันเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเป็นไอดอล เคป๊อป มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ซึ่งพอเห็นคณะสาขานี้นะคะ ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันอาจจะมีหวังอีกครั้งในการไล่ตามความฝันในการเป็นไอดอลของตัวดิฉันเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยอยากจะฝากไว้ว่าถ้าหากว่าดิฉันได้รับการคัดเลือกในการเข้าศึกษาต่อเนี่ย ดิฉันเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้การฝึกอบรมมาเนี่ยมาปรับใช้กับตัวดิฉันและนำไปใช้ในอนาคตอย่างมีประโยชน์แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ